เร่งดอกเกิดผลทำให้ต้นไม้สวยด้วยฮอร์โมนกล้วย ฮอร์โมนนี้เป็นฮอร์โมนสกัดจากต้นกล้วย เวลาจะเอาต้นกล้วยมาสกัดฮอร์โมนจะต้องเลือกนะคะ ต้นที่เหมาะในการที่จะเอามาสกัดฮอร์โมนนั่นก็คือ เป็นต้นที่เขากำลังจะออกหัวปลีหรือว่ากล้วยท้อง อายุประมาณ 6-8 เดือน ช่วงจังหวะนี้เขาจะยับยั้งการใช้ไนโตรเจนในการมาสร้างเซลล์การเจริญเติบโตค่ะ เป็นช่วงที่เตรียมตัวหรือว่าติดดอกออกผลคล้ายๆกับพืชทั่วไป ในช่วงจังหวะนี้ภายในลำต้นเขาก็จะมีพวกกลุ่มแร่ธาตุฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการสร้างดอก แล้วทีนี้จะเลือกเอาส่วนไหนของลำต้นมาสกัดเป็นฮอร์โมน เพราะว่าแต่ละส่วนของต้นเนี่ยมันก็จะมีแร่ธาตุฮอร์โมนที่ต่างกัน แม้แต่การเลือกช่วงอายุของต้นกล้วยมาสกัดเป็นฮอร์โมนนั้นก็ต้องเลือกเหมือนกันนะคะ แต่ละช่วงของต้นกล้วยจะให้ฮอร์โมนแล้วก็แร่ธาตุที่ต่างกัน เพราะสาเหตุแบบนี้นะคะ ฮอร์โมนที่ได้จากต้นกล้วยหรือว่าน้ำหมักจากต้นกล้วยมันก็เลยมีหลายสูตร แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใช้ในการเร่งดอก เมื่อกี้ที่บอกไปส่วนไหนของลำต้นจะเอามาทำน้ำหมักหรือว่าสารสกัดมาดูกันที่ใบค่ะ เขาจะใช้ใบในการสกัดหรือว่าทำน้ำหมัก ลงรายละเอียดแต่ละใบก็จะมีแร่ธาตุและฮอร์โมนที่แตกต่าง ทีนี้มาเริ่มดูตั้งแต่ยอดเขาอะค่ะ ในใบแรกหรือว่าใบที่ 1 ที่เรียกว่าใบธงขนาดของเขาจะเล็กแล้วก็เป็นใบสั้นๆ เขาจะมีสารอาหารประเภทพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตประเภทแป้งน้ำตาลสูงมาก ใบนี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เอาไปเป็นอาหารสัตว์ ใบนี้จะให้พลังงานสูงเลยค่ะ ใช้ในการสับคลุกเคล้าผสมกันกับอาหารสัตว์ส่วนใบที่ 2 เป็นใบที่ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนตาดอก เพื่อเปลี่ยนไปเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาล ในใบนี้ก็จะมีฮอร์โมนประเภทที่เกี่ยวข้องกับการเกิดน้ำตาลเกิดแป้งนะคะ ส่วนใบที่ 3 เป็นใบที่มีฮอร์โมนตาดอกตรงตัวเลยค่ะ ชักนำให้เกิดตาดอก ส่วนใบที่ 4 เป็นใบที่เกี่ยวข้องกับการใช้ฟอสฟอรัสทำให้เกิดฮอร์โมนเกิดดอกเกิดผลค่ะ ใบที่ 5 ใบนี้ค่อนข้างที่จะแก่เป็นใบที่มีธาตุฟอสฟอรัสสูง เมื่อมีฟอสฟอรัสสูงก็จะเกิดการยับยั้งไนโตรเจน สังเกตใบสุดท้ายของต้นกล้วยก็จะเป็นใบที่แก่มาก เป็นใบที่ 5 มีธาตุฟอสฟอรัสสูงที่สุด ถ้าอยากได้น้ำหมักหรือว่าปุ๋ยสูตรที่ฟอสฟอรัสสูงนำใบที่ 5 เนี่ยไปหมักได้นะคะ ส่วนใบที่ 6 ลงไปนะคะ ใบนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษ มีสารอินทรีย์ที่ช่วยในการขับไล่แมลง ส่วนมากจะนำไปหมักร่วมกันกับสมุนไพรที่กำจัดแมลงหรือว่าไล่แมลง สรุปแล้วใบกล้วยใบที่ 2 3 4 และ 5 เหมาะที่จะนำมาหมักหรือว่าสกัดเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในการเร่งดอกมากที่สุดค่ะ หรือถ้าอยากจะได้เฉพาะฮอร์โมนเพียวๆก็ใช้ใบที่ 2 3 และ 4 ส่วนใบที่ 5 ก็นำไปทำเป็นปุ๋ยหรือว่าทำน้ำหมักสูตรที่มีฟอสฟอรัสสูง ฮอร์โมนเร่งดอกและปุ๋ยน้ำฟอสฟอรัสเหมาะสำหรับพืชประเภทไหน เหมาะสำหรับพืชผักผลไม้ทั่วไปเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปก็สามารถใช้ได้นำไปใช้เร่งให้เกิดดอก หรือว่านำไปบำรุงดอกก็ได้ค่ะวิธีทำนะคะ ใบกล้วยที่เราเลือกมาแล้วนะคะ ปริมาณ 3 กิโลกรัม กากน้ำตาล 1 กิโลกรัม หัวเชื้อจุลินทรีย์สำหรับทำน้ำหมัก ถ้าเป็นของพดก็จะเป็นพด2นะคะ ของกรมพัฒนาที่ดิน จากนั้นก็ใส่น้ำพอคลุกคลิกผสมให้เข้ากัน หมักทิ้งเอาไว้ในที่ร่มประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ วิธีการใช้นะคะนำส่วนที่เป็นน้ำมาใช้ผสมกันกับน้ำ1ต่อ 1,000 นะคะ ฉีดพ่นหรือว่ารดราดใต้โคนได้ปุ๋ยน้ำหมักแต่ละสูตรในการหมักนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้ สามารถผสมใช้กับสารเคมีได้ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำเกษตรในบรรดาหลายร้อยช่องทางของการทำเกษตรทำในแบบของตัวเองเพื่อที่จะช่วยลดประหยัดต้นทุนได้ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ